ณ หมู่บ้านเล็กๆ ริมทุ่งนาแห่งหนึ่ง มีเรื่องเล่าลึกลับที่ชาวบ้านพูดถึงมานานแสนนาน ทุกครั้งที่พระอาทิตย์ขึ้นยามเช้า หุ่นไล่กาที่ปักอยู่กลางทุ่ง กลับไม่เคยยืนอยู่ที่เดิม มันเปลี่ยนตำแหน่งไปเรื่อยๆ ราวกับมีชีวิต แม้จะไม่มีใครเห็นตอนที่มันเคลื่อนไหว แต่ทุกคนในหมู่บ้านต่างยืนยันตรงกันว่า หุ่นนั้นไม่ได้ยืนนิ่งเหมือนหุ่นไล่กาทั่วไป บางวันมันไปยืนอยู่ริมคันนา บางวันไปอยู่กลางทุ่งข้าวสุกสีทอง บางวันแม้แต่ใกล้บ้านคนก็ยังมีคนพบเห็น ร่องรอยบนพื้นดินยังคงใหม่เสมือนมีบางสิ่งหนักๆลากผ่าน ทว่ามันกลับไม่เคยสร้างความเสียหายต่อสิ่งใดเลย ข้าวกล้ายังคงเขียวขจีไม่เคยถูกนกกินจนเสียหาย ชาวบ้านบางคนเชื่อว่าหุ่นไล่กาตัวนั้นเป็นเพียงฝีมือการเล่นสนุกของเด็กๆ แต่เมื่อเวลาผ่านไปความเชื่อก็เปลี่ยน บางคนเริ่มคิดว่าหุ่นนั้นมีวิญญาณสถิตอยู่ เป็นดั่งผู้พิทักษ์ทุ่งนา ผู้เฒ่าเล่าว่าเมื่อหลายสิบปีก่อน มีชายหนุ่มผู้หนึ่งอาสาเฝ้านาให้ชาวบ้านทั้งหมู่บ้าน แต่เขากลับเสียชีวิตกลางทุ่งในคืนที่ฝนฟ้าคะนอง ร่างของเขาหายไปโดยไร้ร่องรอย ทิ้งไว้เพียงเสื้อผ้าและหมวกฟางเก่าๆ วันรุ่งขึ้นเองก็มีหุ่นไล่กาตัวนี้ปรากฏขึ้นตั้งแต่บัดนั้น เด็กๆฟังแล้วขนลุก แต่ก็อดอยากรู้ไม่ได้ว่า แท้จริงแล้วหุ่นนั้นเป็นใครหรืออะไร ยามค่ำคืนเมื่อลมพัดผ่านทุ่ง จะได้ยินเสียงผ้าเก่าๆเสียดสีกันเบาๆ ราวกับคนกำลังขยับตัว แม้เป็นเพียงเสียงลม แต่ก็ทำให้หัวใจสั่นระรัว และทุกเช้าเมื่อดวงอาทิตย์โผล่พ้นขอบฟ้า หุ่นไล่กาก็จะไม่อยู่ที่เดิมอีกต่อไป ในหมู่บ้านนั้นมีเด็กชายชื่อต้นกล้า เขาเป็นเด็กหนุ่มขยันขันแข็ง ที่ช่วยพ่อแม่ทำนาเป็นประจำ ทุกเช้าเมื่อเดินลงทุ่ง ต้นกล้าจะสังเกตเห็นการเปลี่ยนตำแหน่งของหุ่นไล่กาชัดเจนกว่าคนอื่น เพราะเขาเป็นคนชอบจดจำรายละเอียด ทุกครั้งที่เห็นหุ่นเปลี่ยนที่ เขาจะถามพ่อแม่ว่าใครเป็นคนย้าย แต่พวกเขาก็ส่ายหัว ต้นกล้าจึงเริ่มเก็บความสงสัยไว้ในใจ และพยายามหาคำตอบ เขามีเพื่อนสนิท ชื่อพลอย เด็กสาวที่ช่างฝันและชอบฟังเรื่องเล่าจากผู้เฒ่า พลอยมักบอกว่า หุ่นไล่กาอาจมีหัวใจเหมือนคน ถ้าเราคุยกับมัน มันอาจตอบก็ได้ ต้นกล้าหัวเราะ แต่ก็แอบคิดตาม คืนหนึ่งในงานเลี้ยงหมู่บ้าน เมื่อทุกคนรวมตัวกัน ผู้เฒ่าก็เล่าอีกครั้งถึงตำนานชายหนุ่มที่เสียชีวิต และกลายมาเป็นหุ่นไล่กา ต้นกล้าได้ยินแล้วขนลุกไปทั้งตัว แต่สิ่งที่น่าประหลาดคือ หุ่นไล่กานั้นไม่เคยสร้างอันตรายกับใคร มีแต่ทำให้ทุ่งนาปลอดภัยจากนกกาเสมอ เมื่อพลอยได้ยินดังนั้น เธอจึงพูดเบาๆว่า ถ้ามันมีชีวิตจริงๆ เราควรขอบคุณมันมากกว่าจะกลัว คำพูดนั้นติดอยู่ในใจต้นกล้า และกลายเป็นแรงผลักดันให้เขาตัดสินใจบางอย่าง ต้นกล้าเริ่มวางแผนว่า คืนใดคืนหนึ่ง เขาจะเฝ้ามองดูหุ่นไล่กาให้ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เขาไม่อาจทนอยู่กับความสงสัยนี้ได้ต่อไป คืนวันเพ็ญมาถึง แสงจันทร์ส่องลงบนทุ่งนาอย่างสว่างไสว ต้นกล้ากับพลอยแอบออกจากบ้านโดยไม่ให้ใครรู้ พวกเขาแอบนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ริมทุ่ง สายลมกลางคืนพัดเย็นอย่าเยือก เสียงจักจั่นร้องระงม และตรงกลางทุ่ง หุ่นไล่กายืนเงียบสงบ เสื้อผ้าที่เก่าและหมวกฟางโบราณทำให้มันดูน่าขนลุกกว่าปกติ ทั้งสองจ้องมองด้วยหัวใจเต้นแรง ทุกนาทีผ่านไปอย่างช้าๆ ราวกับเวลาไม่ขยับ พลอยกระซิบเบาๆว่า ถ้ามันขยับจริง เราจะทำยังไงดี ต้นกล้ากัดฟันตอบว่า เราก็แค่ดู อย่าวิ่งหนี แล้วในที่สุด เสียงเสียดสีเบาๆก็ดังขึ้น หมวกฟางของหุ่นไล่กาขยับเล็กน้อย ลมก็ไม่ได้แรงขนาดนั้น แต่ผ้าบนแขนมันกลับโบกไปทางที่ไม่มีลมพัด พลอยเผลอกุมแขนต้นกล้าแน่น หุ่นไล่กาเดินช้าๆราวกับก้าวขา มันยกแขนอย่างแข็งทื่อและลากเท้าไปข้างหน้า เสียงฟางเสียดสีกับไม้ดังกึกกัก ทุ่งนาที่เคยเงียบสงัด กลับกลายเป็นเวทีแห่งความสยดสยองในสายตาเด็กทั้งสอง หุ่นไล่กาเดินทีละก้าวอย่างมั่นคงไปยังคันนา ราวกับกำลังตรวจตราทุ่งนา มันไม่ได้รีบ ไม่ได้หันมองเด็กๆ แต่เพียงแค่เห็นการเคลื่อนไหวนั้น ก็ทำให้ทั้งคู่กลั้นหัวใจแทบไม่ออก เวลาผ่านไปเหมือนชั่วโมง ทั้งที่จริงเพียงไม่กี่นาที ต้นกล้าพยายามกลืนน้ำลายและพูดเสียงสั่นว่า มัน มันเคลื่อนไหวจริงๆด้วย ความลับของหุ่นไล่กาที่ไม่เคยอยู่ที่เดิม ถูกเปิดเผยในคืนนั้นเอง ขณะที่หุ่นไล่กาเดินไปเรื่อยๆ จู่ๆ มันก็หยุดกลางทุ่ง แล้วเงยหน้ามองพระจันทร์ ราวกับกำลังครุ่นคิดหรือเศร้าใจ ต้นกล้าและพลอยมองด้วยสายตาไม่กระพริบ แล้วสิ่งที่ทำให้หัวใจเกือบหยุดเต้นคือ หุ่นไล่กาเริ่มเปล่งเสียง เสียงนั้นแหบพร้าเหมือนคนแก่ แต่เต็มไปด้วยความเศร้า ข้า ข้าเฝ้าทุ่งนี้มานานนัก ไม่มีใครจำข้าได้แล้ว คำพูดนั้นลอยมากับสายลม แต่ชัดเจนจนเด็กทั้งสองมั่นใจว่าไม่ได้หูฝาด พลอยกลืนน้ำลายและกระซิบเบาๆว่า มันพูดได้ด้วย หุ่นไล่กาเอ่ยต่อ ครั้งหนึ่ง ข้าสัญญาว่าจะปกป้องหมู่บ้านนี้ แม้ต้องแลกด้วยชีวิต และตอนนี้ข้าก็ยังทำตามสัญญานั้นอยู่ ต้นกล้าสั่นไปทั้งตัว แต่ในความกลัวกลับมีความสงสารปะปน เขาตะโกนออกไปโดยไม่รู้ตัวว่า เราจำได้แล้ว พวกเรารู้ว่าท่านปกป้องเรา หุ่นไล่กาหันมาช้าๆ ดวงตาที่ว่างเปล่ากลับมีแสงจางๆวูบขึ้น มันนิ่งอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะเอ่ยว่า ถ้าเจ้ายังจำได้ ก็จงเล่าต่อ อย่าให้คำสัญญาของข้าหายไปกับสายลม แล้วร่างของหุ่นไล่กาก็ค่อยๆหยุดนิ่ง ราวกับกลับไปเป็นเพียงหุ่นฟางธรรมดาอีกครั้ง ทิ้งให้ทุ่งนากลับสู่ความเงียบสงัดอีกครั้ง รุ่งเช้า ต้นกล้าและพลอยเล่าเรื่องทั้งหมดให้ชาวบ้านฟัง หลายคนตกใจ หลายคนไม่เชื่อ แต่ผู้เฒ่ากลับยิ้มอย่างอ่อนโยนและพูดว่า เรื่องเล่าของข้าจะไม่ตายไปแล้ว พวกเจ้าทำได้ดี จากวันนั้น ชาวบ้านเริ่มหันมาเคารพหุ่นไล่กาอย่างจริงจัง พวกเขามักนำดอกไม้หรือข้าวหอมมาแขวนไว้ที่เสาหุ่นเพื่อเป็นการขอบคุณ และทุ่งนาก็อุดมสมบูรณ์มาตลอด ไม่เคยมีนกกามารบกวนอีก ต้นกล้าและพลอยเรียนรู้ว่า บางครั้งสิ่งที่เรากลัวที่สุด อาจไม่ได้มีไว้ทำร้ายเรา หากแต่เป็นผู้คุ้มครองที่รอให้เราจำได้เท่านั้น และเมื่อค่ำคืนเงียบสงัด ลมพัดผ่านทุ่ง ข้าวไหวเอนไปตามจังหวะ มันชวนให้ทุกคนระลึกว่า หุ่นไล่กายังคงยืนอยู่ แม้จะไม่เคยอยู่ที่เดิม แต่หัวใจของมันยังคงเฝ้าปกป้องหมู่บ้านอย่างไม่เปลี่ยนแปลง เรื่องเล่านี้จึงฝากข้อคิดไว้ว่า ความทรงจำและความกตัญญู คือพลังที่ทำให้สิ่งที่ดูไร้ชีวิต กลายเป็นสิ่งที่มีคุณค่าตราบนานเท่านานเทอญ
ฝากกดติดตามช่องเล่าไปเรื่อยด้วยนะคะ